สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาตะลุยดงว่านกันอีก สักยกหนึ่งนะคะ วันนี้ว่านที่จะเอามานำเสนอเป็นว่านที่ปรากฏอยู่ในคู่มือดูว่านของอาจารย์โอภาสขอบเขต ซึ่งท่านเป็นนักวรรณศาสตร์นักอนุกรมวิธาน และท่านก็ไปสัมภาษณ์เซียนว่านชื่อดังในสมัยนั้นก็คืออาจารย์หล่อขันแก้วนะคะ ก็ออกมาเป็นตำราเล่มนี้คือคู่มือการดูว่านนะคะ ว่านที่จะนำเสนอในวันนี้ ชื่อที่อยู่ในตำราว่านของอาจารย์โอภาสน่ะ มีชื่อว่าว่านหอมเขียวหรือทางช้างเผือก ลักษณะของเขานะคะ หัวเป็นหัวกลีบสีขาว หัวกลีบก็คือเหมือนกับหัวหอมหรือหอมหัวใหญ่อะค่ะ คือสามารถที่แยกออกมาได้เป็นชั้นๆชั้นๆลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหัวกลีบนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่หัวกลีบพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีสีขาวอยู่แล้ว ขนาดของหัวเนี่ยเป็นขนาดกลางนะคะ มันจะมีเล็กกลางใหญ่เนาะ หัวประเภทเนี้ยก็จะมีขนาดกลาง ลักษณะกลมขาว ก้านใบของว่านตัวนี้ค่ะ จะมีสีเขียว ความยาวของก้าน 5-10 เซน ลักษณะ ด้านในเป็นร่อง ด้านนอกจะนูน นะคะ ก็คือด้านในของก้านเนี่ย จะเป็นร่องและด้านนอกจะนูน ใบรูปแคบยาวขนาดกว้าง 2-3 เซน ยาว 15-20 เซน ปลายใบมนแหลม คือไอ้มนแหลมอะไรเนี่ยเราก็งงๆเนาะ จะมนหรือจะแหลม โคนใบสอบเข้าหาก้านใบ แผ่นใบหนาและเปราะก็คือหักง่ายนะคะ คือเขามีความหนาแต่เขาก็มีความเปราะคือหักง่าย จะเห็นร่องรอย พับนิดๆหน่อยๆเขาก็ จะหักไปเลย <laughs> นะคะ จะเห็นรอยหัก ด้านบนเส้นกลางใบเป็นร่อง คือจะไม่เห็นเส้นกลางใบนะ แต่จะเห็นเป็นร่อง ด้านล่างเส้นกลางใบ นูนเป็นสัน ด้านล่างนูนเป็นสันก็จะเป็นสันน้อยๆ พอให้รู้สึก แผ่นใบสีเขียว มีจุดสีเขียวเข้มประ นี่คือลักษณะเด่นของเขานะคะ จุดสีเขียวเข้มนี้จะประอยู่ทั่วแผ่นใบ ทั้งด้านบนและด้านล่าง จริงๆด้านล่างอาจจะเป็นแค่เงานะคะ ไม่ถึงกับว่ามีจุดประขึ้นมาหรอก มันจะมีแค่ น่าจะเป็นเฉพาะด้านบน การใช้ประโยชน์นะคะ ตัวเนี้ยปลูกเป็นมงคล ปลูกกับบ้านเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นเมตตามหานิยมโชคลาภ และใช้ดองสุรารับประทานเป็นยาบำรุงกำลังเกี่ยวกับบุรุษเพศหรือเพศบุรุษ เขาใช้คำว่าเพศบุรุษนะคะ ก็คือเป็นทั้งเมตตามหานิยม เป็นทั้งเรื่องของโชคลาภ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นยาสมุนไพรกินบำรุงกำลังได้ อันนี้ก็คือว่านหอมเขียวหรือว่านทางช้างเผือก ในยุคของอาจารย์ว่านโบราณนะคะ แล้วก็ต่อมา ทางการตลาดพวกพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มต้นอะเนาะ เอามาตั้งเป็นชื่อต้น ต้นอะไร รวยไม่เลิก มันจะงงๆสับสนกันระหว่างรวยไม่เลิกกับรวยล้นฟ้าเนาะ ซึ่งเป็นว่านตั้งชื่อใหม่ทั้งคู่ ไอ้รวยไม่เลิกนี่ก็มาจากว่านหอมเขียว และไอ้รวยล้นฟ้านั่นก็มาจาก ว่านหมูกลิ้งเนาะ คือพอมันขายไม่ดีไม่เป็นที่นิยมก็เอามาตั้งชื่อกัน แต่ต้นนี้ก็ยังไม่หลุดในเรื่องของความเชื่อนะคะ เพราะรวยไม่เลิกก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าใครปลูกแล้วรวยไม่เลิกไม่ลาเนาะ แล้วก็ในความเป็นจริงคนโบราณก็ใช้ด้านเมตตามหานิยม แล้วก็โชคลาภก็ถือว่ายังอยู่ในโซนที่ถูกต้องอยู่นะคะ ก็คือเกี่ยวกับโชคลาภเงินเงินทองทอง เมตตามหานิยม เมตตาค้าขายนี่แหละ ดังนั้นใครที่มีก็เก็บเอาไว้ปลูกไว้หน้าบ้านเป็นสิริมงคลได้นะคะ ในตำราไม่ได้ระบุคาถากำกับ แต่คาถากำกับว่านหรือไม้มงคลโดยทั่วไป ถ้ามันไม่มีคาถากำกับ เราก็อาจจะว่าด้วย นะโมพุทธายะก็ได้ หรือเป็นคาถาเกี่ยวกับโชคลาภอื่นๆที่เราท่องขึ้นใจแล้วเอามาใช้กับว่าน ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าใครมีเก็บไว้ก็ลองดูดีๆว่าของตัวเองอ่ะ เป็นไม้ด่างไหม เพราะถ้าเป็นไม้ด่างปุ๊บ ราคาก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ราคาแรงกว่ากันประมาณหลายสิบเท่าอ่ะ นะคะต้นนี้ก็ยังตั้งตัวไม่ดีเพิ่งได้มาไม่นาน คือด่างก็จะเป็นด่างแถบแบบนี้ หรือว่าจะด่างหลุดชัดออกมา ที่ครีบ ขาวขนาดนี้เลยก็ได้นะคะ ก็ลองพิจารณากันดู อย่างน้อยก็สะสมไว้ขยายไว้นะคะ โพสต์ขายเป็นค่าขนมลูกก็ยังดีเนาะ ราคาจะเริ่มต้น 5 บาท 10 บาท 100 บาทก็ว่ากันไป ก็ถือว่า เป็นต้นไม้มงคล แท้ต้นหนึ่งในตำราว่าน รุ่นกลางๆนะคะ ที่น่าสะสม จากสายของอาจารย์หล่อขันแก้วนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือคู่มือการดูว่าน วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอ เรื่องของว่านหอมเขียวหรือทางช้างเผือกที่มาของทางช้างเผือกก็คือจุดประเขานะคะ ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มีลักษณะจุดประอย่างเงี้ยมักจะได้ชื่อว่าทางช้างเผือก ซึ่งของไทยเราก็มีเรียกไม้หลายสกุลหลายวงเป็นทางช้างเผือก อย่างในกลุ่มของไผ่ฟิลิปปินส์ก็จะมีต้นทางช้างเผือก นะคะ ก็คือลักษณะจุดประเหมือนกับกลุ่มดาวจำนวนมากๆ เป็นทางแบบเนี้ยจะถูกเรียกว่าทางช้างเผือก ส่วนรวยไม่เลิกนี่ ก็คือเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาในภายหลังเพื่อประโยชน์ทางการค้า แต่ว่าก็ยังอยู่ในแนวเดียวกับสรรพคุณที่แท้จริงที่ปรากฏอยู่ในตำราว่านอยู่ ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไร และหลายๆคนก็มักจะโพสต์อวดกันว่าพอต้นนี้ออกดอกแล้วก็ มีโชคมีลาภอะไรกันนะก็ว่ากันไป ก็ลองสังเกตดูว่าเกิดกับเราหรือเปล่า เพราะบางทีไม้เขาก็เลือกคน คนก็เลือกไม้นะคะ บางต้นเขาก็มีเพื่อ เสริมบารมีของเราจริงๆเนี่ย มันก็จะสอดคล้องคู่ขนานกันไป อย่างเช่นออกดอกแล้วเรามีโชคมีลาภเนี่ย ที่บ้านก็มีประสบการณ์แบบนั้น แต่จะเป็นกับต้นเศรษฐีขอดนะคะ ต้นนี้เราก็ยังไม่ได้ลองดู ไม่ได้ลองสังเกตดูนะคะ ก็ต้องลองหาดูว่าต้นไม้ต้นไหนจะเป็นไม้คู่บารมีของเรานะ มันก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของ ว่าน หอมเขียวทางช้างเผือก หรือชื่อรวยไม่เลิก ที่ตั้งกันในปัจจุบันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชม เรื่องราวเกี่ยวกับว่านสมุนไพรไม้มงคลไม้ประจำถิ่น ผักพื้นบ้านของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอด สวัสดีค่ะ